คุณคิดว่าความเท่าเทียมคืออะไร คือเงิน คือหน้าตา คือกำลัง ฉันเกิดมาในครอบครัวที่ไม่รวย หน้าตาไม่ได้งดงาม โดนรังเกียจ คุณบอกฉันได้ไหมว่าความเท่าเทียมคืออะไร
นี่เธอ นี่เธอมานั่งตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนหรอ
อ๋อ มานั่งได้สักพักหนึ่งแล้ว
นี่เธอไม่รู้หรอว่าที่ตรงเนี้ยเป็นที่ผู้ประจำพวกเราสามคนเลยนะ
แต่ว่าเรามานั่งตรงนี้ก่อนนะ
แต่นี่มันที่ของพวกเรานะ
เฮ้ย นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ เพื่อนฉันก็พูดตั้งหลายรอบแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก เมื่อไหร่จะรู้สักทีอ่ะ หนูมีปัญหาเหรอหรือว่ายังไง
ใช่เมื่อไหร่จะรู้สักทีลุกได้แล้วนะ
เกิดอะไรขึ้นนักเรียน
อาจารย์คะเพื่อนมาทั้งแทนที่พวกหนูค่ะหนูจะไม่ได้เรียนสักทีมีแต่พูดเรื่องที่กันเนี่ย
อืม เอาอายทำไมมานั่งแทนที่เพื่อนแบบนี้ล่ะ
หนูมานั่งตรงนี้ก่อนค่ะ แต่ว่าเพื่อนก็มาว่าหนู
อ้าวแล้วพวกเธอน่ะเป็นว่าให้อายทำไมทั้งที่เขามาก่อนอ่ะ
อาจารย์คะแต่ที่ตรงนี้น่ะมันเป็นที่พวกหนู
อืมเอาอายทั้งที่มันเป็นที่เพื่อนแล้วเธอน่ะมานั่งก่อนทำไมล่ะเธอไปนั่งข้างหลังไปเข้าใจไหมไป ลุกไปได้แล้ว
ค่ะ นักศึกษา อาจารย์อยากได้นักศึกษามาช่วยบอกทางน้องๆที่จะมาสมัครเข้ามหาลัยหน่อย มีใครสนใจไหม ยกมือได้เลยนะ คนที่ยกมือมาลงชื่อกับอาจารย์ได้เลยนะ อาย เธอจะไปอยู่เหรอ รูปร่างหน้าตาอย่างเธอ การแต่งตัวเธอยังไม่เรียบร้อยเลย ไม่อายน้องเขาเหรออาย ไม่ไปได้ไหม อาจารย์ขอ
ค่ะ ถึงตอนนี้แล้ว คุณได้คำตอบหรือยังคะ ความเท่าเทียมคืออะไร ถ้าคุณยังไม่รู้ ฉันเฉลยให้คุณได้ค่ะ เพราะสิ่งที่คุณได้รับชมเมื่อสักครู่ มันเป็นเพียงจินตนาการของฉันเอง จริงๆแล้ว พวกเรารักกันดีทุกคน เป็นเพื่อนกัน ช่วยเหลือกัน ไม่เคยมีใครรังเกียจใคร แม้ฉันจะไม่สวย ไม่รวยเหมือนคนอื่นๆ เพื่อนๆก็ให้ความรักกับฉันอย่างดีค่ะ และที่สำคัญ อาจารย์ให้ความช่วยเหลือกับนักศึกษาอย่างเท่าเทียมกันทุกคนค่ะ สิ่งที่ฉันจินตนาการขึ้นมานี้ ฉันเพียงแค่อยากแสดงให้คุณเห็นว่าความเท่าเทียมทำให้คนคนหนึ่งสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้แค่ไหน ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วค่ะ ว่าคุณคิดว่าความเท่าเทียมคืออะไร
จากที่เพื่อนๆเห็นนะคะ การที่อายมานั่งที่ก่อนก็ควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการนั่งที่ตรงนั้นค่ะ และอาจารย์ก็เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี เพราะเป็นการกระทำที่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ให้ความเท่าเทียมกับนักศึกษา ซึ่งมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร มาจากที่ไหน ฐานะอะไร เกิดมารูปร่างหน้าตาผิวพรรณเป็นแบบไหน ก็ควรที่จะได้รับสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคที่เท่าเทียมกันค่ะ
เลยนะเราจะมานั่งตรงนี้ใครก็นั่งตรงนี้นะ
แต่ว่าเรามานั่งตรงนี้ก่อนนะ
แต่นี่มันที่ของพวกเรานะ
นี่อาย นี่อายแกมานั่งตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนหรอ อุ๊ย
เฮ้ยแก เพื่อนฉันก็บอกตั้งหลายรอบแล้วว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของแก ไม่ได้ยินหรอ
เมื่อไหร่จะรู้สักที
เอาอายทำไมมานั่งแท่น เก็บ
นักศึกษา อาจารย์อยากได้ ลืมบท นักศึกษา
君の虜になってしまえばきっとこの。